เราสามารถเดินทางไปในทวีปต่างๆได้ไหม คำตอบคือไปได้ ในครั้งพุทธกาลเนี่ยสาวกของพระองค์ที่มีอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยสามารถออกเหินเดินอากาศได้เนี่ยก็สามารถไปในทวีปอื่นๆได้ ครั้งหนึ่งพระโมคคัลลานะเนี่ยเคยจะเดินทางขออนุญาตพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตที่ทวีปอื่น เพราะในเวลานั้นเนี่ยขาดแคลนอาหารมาก ขอพระพุทธเจ้าว่าถ้าครั้งนี้เนี่ยอาหารบิณฑบาตเนี่ยพระจะอยู่กันไม่ได้แล้วไม่มีอาหารและขาดแคลนกันเหลือเกินทำยังไงดี พระโมคคัลลานะเสนอเลยถ้างั้นเอาง้วนดินแล้วกันเดี๋ยวข้าพระพุทธเจ้าถามว่าเธอทำยังไงจะเอาง้วนดินขึ้นมากินจะเอาง้วนดินขึ้นมาฉัน พระเจ้าเลยบอกว่าพระโมคคัลลานะเลยเสนอว่าถ้าข้าพระองค์เนี่ยจะพลิกแผ่นดินที่มีเงื้อนดินเหลืออยู่ในโลกเนี่ยข้าพระองค์เนี่ยจะเอาขึ้นมาเอาแล้วสัตว์ ต่างๆในโลกล่ะถ้าเธอพลิกแผ่นดินจะอยู่กันยังไงล่ะไม่ตายเหรออะไรเงี้ย พระโมคคัลลานะเลยบอกว่าข้าพระองค์เนี่ยจะเอามือข้างหนึ่งแพ็คแผ่นดินอีกมือข้างหนึ่งเนี่ยจะรองรับคนเอาไว้ พระเจ้าบอกว่าพระโมคคัลลานะเธออย่าทำอย่างนั้นเลยไอ้ที่เธอคิดไว้เนี่ยมันจะผิดคาดไปหมดเลยอะไรเงี้ยมันจะไม่เป็นไปตามที่เธอคิดอย่าทำอย่างนั้นเลยแล้วก็เลยบอกว่าถ้างั้นขอไปบิณฑบาตนอกโลกในทวีปอื่นขอไปบิณฑบาตในทวีปต่างๆเนี่ยเขามีความศรัทธาอยู่แล้วมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้ามีคุณธรรมจริยธรรมในการแบ่งปันจาคะให้ทานกันอยู่แล้ว พระเจ้าบอกว่าอ้าวแล้วพระภิกษุที่ไม่มีอาหารล่ะเธอจะทำยังไง ที่ไม่เขาเรียกไม่มีอิทธิปาฏิหาริย์อ่ะเธอจะทำยังไงเขาจะไปยังไงอะไรเงี้ยพระโมคคัลลานะบอกว่าถ้างั้นข้าพระองค์เนี่ยจะข้างหนึ่งเนี่ยจะเอาคนทั้งหมดเนี่ยใส่มือข้าพระองค์ไปแล้วพากันเหาะไปที่ทวีปนั้นแล้วไปพากันบิณฑบาตพระเจ้าบอกว่าเธออย่าคิดอย่างนั้นเลยมันจะไม่เป็นไปตามความปรารถนาของเธอแน่นอนเห็นไหมความสัพพัญญูของพระองค์อ่ะพระองค์ทรงรู้เหนือสาวกของพระองค์แม้นั่นขนาดอรหันต์คิดนะแต่พระองค์ก็ยังเบรกไว้ว่าไม่ให้ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าความเป็นสัพพัญญูอ่ะ ดังนั้นอย่างที่กรณีที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ที่คุณกิ๊กเนี่ยพูดเรื่องของการเดิน79ใช่ไหมการเดิน79ในบริบทตรงนี้เนี่ยอาจารย์เคยตอบคำถามในกลุ่มคนของพวกเราเนี่ยอาจารย์ก็ตอบเป็นกลางๆพระเจ้าเนี่ยให้หลักมหาประเทศสี่ หลักกาลามสูตรเราไม่รู้หรอกว่าในตำราเนี่ยบันทึกจริงหรือไม่จริงขาดตกบกพร่องหรือเพิ่มเติมอะไรไม่เพิ่มเติม อาจารย์ก็เลยวางเป็นกลางว่าอย่าเพิ่งรับรองอย่าเพิ่งคัดค้านเอาไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นก่อนว่าเข้ากันได้อย่างดีหรือเปล่าทีนี้ ในโลกความเป็นจริงเราของเราทั้งหมดเนี่ย เราเกิด